สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันนางสาวริกาประสาทสรีค่ะอ๋อวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ แก๊งใหญ่ตัวร้ายกันนะคะ
ไหนเมื่อกี้บอก
ความไม่เป็นไรของครูบัวสีหนึ่งค่ะ คนแรกที่เราจะสัมภาษณ์เนี่ยคือคุณเบลรี่ค่ะ
เบียร์ก่อนเบียร์ก่อน
คุณคุณเบลรี่ค่ะคุณเบลรี่มีความประทับใจอย่างไรคะที่ได้มาแก๊งเยอะแก๊งใหญ่ตัวร้ายค่ะ
อยากได้อยากอยู่ได้เองเลย
ก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกมีความเป็นรักไฮโซมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกดีมากๆแค่นี้ค่ะ
เอาเลยคะ อ๋อค่ะกล้องมากล้องมาอ๋อค่ะ ต่อไปนะเดี๋ยวจะไปถ่ายสัมภาษณ์คนใหม่นะคือนางสาวสิริพัฒน์การตังคุณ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 ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลิลลี่
สวัสดีค่ะกองกอง
เออไม่ถามแบบพี่อ่ะ
อ๋อ กองเออคุณมีความรู้สึกอย่างไรที่คุณเข้ามาอยู่ในแก๊งใหญ่ตัวร้ายโอเค
เอาแบบว่าหัวหน้าแก๊งเนี่ยนะประทับใจมากว่าหัวหน้าแก๊งอ้อรอที่สุดเลย
แรงนะ เขาด่าหนูไม่ยอมมา ไม่ยอมนะไม่ยอมพูดดังๆลืมไปลืมไป เอาต่อไปเออกองเอาต่อไปนะคะเดี๋ยวช่วยนุ่น เอาต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คุณหญิงบิวกัลยาณีด้วยนะคะ
บิวบิวตี้บิวตี้
ชุดที่สามชุดที่สามอิจฉาก็อิจฉา
ทำไมอ่ะ อ๋อ ไม่ถามดิอ่ะ
ฮัลโหล คุณมีความเป็นใจอย่างไรที่คุณมาอยู่ในเกมตัวเดียวตัวร้าย ยังรัก อันนี้ กองกองกอง คือว่ายังว่ารัก ก็ต้องไปบ่ายเด้อ
หัวหน้าแก๊งอ่ะ
ใครอยู่นางแกงเด้อ
ลิลลี่
พี่ดีอยู่ไหนอยู่ไหน
นั่ง
ไม่ได้
นั่งรออยู่ส่วนเรื่องชื่อ
ต่อไปนะครับเราจะไปสัมภาษณ์คุณโรบดีคนเกณฑ์เป็นรอรี่ค่ะ ในโรมานี่เร็ว
ยังไม่ถามเลย
กอง ไก่นะคะคุณหมอนไก่
อ๋อ
ภาษาราชบุรีเรียนได้
เอาพรุ่งนี้เหรอ
เนอเนองั้น
คุณแน่น
เน่
อ๋อคุณแน่นค่ะกอง
ไม่
คุณแน่นคุณแน่นมีความประทับใจอย่างไรที่เข้ามาอยู่ใน เรื่องมันได้เสริมวันนี้ค่ะ
แม่นหัวหน้า
บังแสงค่ะบังแสง
หัวหน้าแก๊งก็อ้อมมาก
เหรอคะ
คนคนแรกๆมาอยู่
มันเร็วมากเลยมันด่าเลย อ่ะสนุกดีฉันว่าที่บ้าตาเทค่ะ เอาค่ะ
คุณใจนู่นคุณใจไอ้นู่นหลังบ้าน
เอาค่ะ เอ๊
มอดต้องถามคนในแก๊งด้วยนะว่าเขา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่ต้องถามแล้ว เบื่อเลยค่ะ มาดูคนสวยดีกว่า อ่าวันนี้
ดำนิดเลยค่ะ
รายการ Insight เจตัวร้ายเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ สำหรับวันนี้รายการ Insight เฮ้ย อย่ามาสิ สำหรับวันนี้รายการ Insight เยเฟอร์ไรก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โอ๊ยสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย เพราะเดี๋ยวมี music เพลงนะพร้อมไหม พร้อมหนึ่งสองสามฟังถึง อะไรอ่ะ อ้าว
พวกเรามาดูหนังกลางแปลง
หนึ่ง
คนนะ
สองสามอย่าบอกนะ
เดี๋ยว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 
รวมกันยืน
เอาไปยอ
ขอเวลาให้จริง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โคโยตี้
อาสุริโยไป อะไร อ่ะ กล้องนี่กล้องต้องเลื่อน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  เอาไหมเอาไหมเอาไหม สำหรับวันนี้รายการอินไซต์อย่างไรก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จะนั่งเต้น
ไปเหรอ
ทำอะไรอ่ะฉันเป็นนกเป็นฉันบิน
เออเอาเต้นเลยมาเต้น
ฉันเป็นดาคนตัวนี้ ฉันมี
ได้ได้เลย ขอบคุณค่ะ
เมื่อไหร่ไม่จะจบ